จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
จับตาฝนชุดใหม่ฝนชุดใหญ่ ย้ำว่าฝนชุดใหญ่เริ่มวันนี้จากข้อมูลโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และการประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ ห้า พบว่าในวันนี้พายุฤดูร้อนชุดนี้จะเริ่มถล่มหนักที่สุด เริ่มที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกนั่นเองค่ะโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกในบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าอาจเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปค่ะ ปัจจัยเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ในคืนวันนี้ ส่งผลทำให้ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะสำหรับข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สาม ฝนตกหนักจะเป็นจังหวัดท่านอำเภอท่านหรือไม่นะคะสำหรับในวันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคมมีฝนตกหนักสุดๆ สี่สิบเอ็ด อำเภอค่ะ ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนัก ห้ามพลาดคลิปนี้มีคำตอบค่ะสำหรับในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมมีฝนตกหนักทั้งหมด สี่สิบห้า อำเภอ และในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมมีฝนตกหนักทั้งหมด สามสิบสอง อำเภอ ไปติดตามข้อมูลในคลิปนี้กันค่ะ จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในวันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ มีพื้นที่สีแดงต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในภาคอีสานค่ะตั้งแต่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ไปดูต่อที่ภาคเหนือนะคะ มีผลกระทบในจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ไปดูต่อที่ภาคกลางนะคะ มีผลกระทบในจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑล ที่ภาคตะวันออกนะคะ มีผลกระทบที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ บริเวณพื้นที่ที่มีผลกระทบมากที่สุดนะคะ ให้ระวังในส่วนของภาคเหนือนะคะ แล้วก็ภาคอีสานด้วย และหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบแปด พฤษภาคม จะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามการอัปเดตข่าวสารกันอย่างต่อเนื่อง เพราะกระแสลมอาจมีการเปลี่ยนทิศ ทุกท่านจะได้เตรียมรับมือกันอย่างท่วงทีค่ะ และถ้าทุกท่านอยากทราบว่าบ้านของท่านฝนตกหนักวันไหนให้พิมพ์ชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดของท่านมาได้เลยค่ะ ใต้คอมเมนต์ทีมงานเราจะดูให้ฟรีๆ สิบ ท่านแรกค่ะและต่อจากนี้ไปไปพบกับข้อมูลจัดอันดับฝนตกหนักอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สาม ตามโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ บ้านของท่านจะติดอันดับหรือไม่ไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ในวันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยสิบแปด นี้มีฝนตกหนักทั้งหมด สี่สิบเอ็ด อำเภอค่ะ อันดับที่หนึ่งอยู่ที่ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคตะวันตกค่ะ ฝนตกหนักในช่วงเวลาเที่ยงจนถึง หกโมงเย็น ปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้อยู่ที่ สิบถึงยี่สิบสี่ มิลลิเมตร จุดที่มีฝนตกหนักที่สุดมีทั้งหมด ยี่สิบหก อำเภอด้วยกันค่ะ เริ่มจากภาคตะวันออกค่ะ จุดที่มีฝนตกหนักและตั้งแต่จังหวัดตราดที่อำเภอเขาสมิง อำเภอบ่อไหล อำเภอแหลมงอบ และอำเภอเมืองตราดค่ะ ไปดูต่อที่จังหวัดสระแก้วค่ะ ฝนตกหนักที่สุดที่อำเภอวัฒนานคร และจะมีฝนตกระดับเล็กน้อยปานกลางที่อำเภอโคกสูง อำเภออรัญประเทศ อำเภอคลองหาด อำเภอวังสมบูรณ์ อำเภอวังน้ำเย็น และอำเภอเขาฉกรรจ์ค่ะ ไปดูต่อที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีฝนตกหนักระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ที่อำเภอแปลงยาว อำเภอบางคล้า อำเภอบ้านโพ อำเภอบางปะกง และอำเภอท่าตะเกียบค่ะ ส่วนที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ มีฝนตกหนักครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดกันเลยทีเดียว ไปดูกันต่อที่ภาคกลางค่ะ มีฝนตกหนักที่สุดอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอก้าวเลี้ยว และอำเภอกรกพระค่ะ และยังคงมีฝนตกครอบคลุมหลายพื้นที่ในจังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสาคร สมุทรปราการ นครปฐม นนทบุรี กรุงเทพปริมณฑลนะคะ ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยาค่ะ สระบุรี สุพรรณบุรี จะมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ ไปดูกันต่อที่ภาคตะวันตกค่ะ ตกหนักที่สุดอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ที่อำเภอแก่งกระจาน อำเภอหนองหญ้าปล้อง และพื้นที่รองลงมานะคะ จะมีที่อำเภอท่ายาง อำเภอบ้านลาด และอำเภอเขาย้อยค่ะ ไปดูกันต่อที่จังหวัดราชบุรีค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอบ้านคา อำเภอปากท่อ และอำเภอสวนผึ้งค่ะ ส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ มีฝนตกหนักที่สุดอยู่ที่อำเภอไทรโยค อำเภอทองผาภูมิ และอำเภอด่านมะขามเตี้ย และมีฝนตกหนักรองลงมานะคะ ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอพนมทวน อำเภอห้วยกระเจา อำเภอศรีสวัสดิ์ และอำเภอสังขละบุรีค่ะ ไปดูกันต่อที่อันดับที่สองค่ะ อยู่ที่ภาคอีสานค่ะ ฝนตกหนักในช่วงเวลาสี่โมงเย็นจนถึงสามทุ่มค่ะ ปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้ที่ สิบถึงสิบเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ จุดที่มีฝนตกหนักในอันดับที่สองนี้มีทั้งหมด สิบสาม อำเภอค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่อำเภอบัวเชษฐ์ และอำเภอสังขละ ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ มีฝนตกหนักที่อำเภอปะคำ และอำเภอโนนสุวรรณค่ะ ไปดูต่อที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ มีฝนตกหนักที่อำเภอปักธงชัย และอำเภอสูงเนิน อำเภอเมืองนครราชสีมา อำเภอโชคชัย อำเภอขามทะเลสอ อำเภอบัวใหญ่ อำเภอศรีดา และอำเภอบัวลายค่ะ ไปดูต่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มีฝนตกหนักที่อำเภอกาลมาไสยค่ะ ส่วนพื้นที่อื่นที่ไม่ได้กล่าวถึงนะคะ ก็จะมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนั่นเอง ไปดูกันต่อที่อันดับที่สามค่ะ อยู่ที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะคะ ช่วงที่ตกหนักสุดจะอยู่ที่ตีสี่จนถึงเที่ยงค่ะ ปริมาณน้ำฝนที่วัดได้สูงสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบสอง มิลลิเมตร จุดที่มีฝนตกหนักมีทั้งหมด สอง อำเภอด้วยกันค่ะ และตั้งแต่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่อำเภอกุดจับ และที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตกหนักสุดที่อำเภอประโคนชัยค่ะ และยังคงมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายนะคะ หลายพื้นที่ของจังหวัดดังต่อไปนี้ค่ะ ที่จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดหนองคาย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และอำนาจเจริญค่ะ ไปดูต่อที่ภาคเหนือนะคะก็จะมีฝนถือว่ามีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางหลายๆพื้นที่นะคะในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอไทรงามอำเภอลานกระบือและอำเภอสายทองวัฒนาค่ะส่วนไปที่อื่นก็จะมีฝนตกกระจายในหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะให้พี่น้องประชาชนนะคะเตรียมรับมือกันให้พร้อมระวังพายุฤดูร้อนระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกด้วยค่ะอาจเกิดความเสียหายบ้านเรือนได้ไปดูกันต่อในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะมีฝนตกหนักนะคะในวันที่ สิบเอ็ด นี้ สี่สิบห้า อำเภอด้วยกันค่ะและตั้งแต่อันดับที่หนึ่งค่ะอยู่ที่ภาคกลางภาคอีสานและก็ภาคเหนือช่วงเวลาที่มีฝนตกหนักที่สุดอยู่ที่ ห้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงค่ะปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้อยู่ที่ สิบหกถึงสี่สิบสี่ มิลลิเมตรค่ะอันดับที่หนึ่งนะคะจะมีฝนตกกระจายครอบคลุมในภาคอีสานตอนบนค่ะจุดที่มีฝนตกหนักที่สุดมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า อำเภอเริ่มจากภาคกลางนะคะและตั้งแต่จังหวัดลพบุรีค่ะตกหนักสุดอยู่ที่อำเภอสะโบดและอำเภอชัยบาดาลไปต่อที่ภาคเหนือนะคะจะมีฝนตกหนักสุดอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะได้แก่อำเภอวังโป่งอำเภอชนแดนอำเภอวิเชียรบุรีอำเภอหนองไผ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะไปดูต่อที่ภาคอีสานค่ะมีฝนตกหนักอยู่หลายอำเภอดังนี้เลยนะคะและตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะที่อำเภอศรีเมืองใหม่และอำเภอโขงเจียมที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอคอนบุรีอำเภอเสิงสางไปดูต่อที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองสวงอำเภออาจสามารถและอำเภอทุ่งเขาหลวงค่ะส่วนที่ไปดูต่อที่มุกดาหารนะคะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองมุกดาหารค่ะส่วนที่จังหวัดมหาสารคามค่ะมีฝนตกหนักนะคะที่อำเภอกันทรวิชัยและอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะส่วนที่จังหวัดขอนแก่นค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอน้ำพองอำเภอเมืองขอนแก่นและอำเภอกระนวนไปดูต่อที่จังหวัดอุดรธานีค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมอำเภอหนองแสงอำเภอกุมภวาปีอำเภอโนนสะอาดไปดูต่อที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอโนนสังอำเภอเมืองหนองบัวลำพูอำเภอนากลางค่ะและที่จังหวัดเลยค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองเลยและอำเภอเชียงคานค่ะภาคอีสานจะเน้นในส่วนของภาคอีสานตอนบนนะคะไปดูกันต่อที่อันดับที่สองค่ะอยู่ที่ภาคตะวันออกภาคกลางจะมีฝนตกหนักในช่วงเที่ยงจนถึงสี่โมงเย็นค่ะปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้อยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม มิลลิเมตรจุดที่มีฝนตกหนักมีทั้งหมดสิบอำเภอด้วยกันค่ะในอันดับนี้เริ่มตั้งแต่ภาคตะวันออกค่ะตกหนักสุดที่จังหวัดระยองค่ะที่อำเภอเขาชะเมาไปดูต่อที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะมีฝนตกหนักที่สุดที่อำเภอท่าตะเกียบจันทบุรีค่ะตกหนักที่อำเภอแก่งหางแมวค่ะไปดูต่อที่จังหวัดสระแก้วนะคะมีฝนตกหนักที่อำเภออรัญประเทศอำเภอคลองหาดอำเภอวัฒนานครอำเภอเมืองสระแก้วอำเภอตาพระยาค่ะแล้วไปดูต่อที่ภาคกลางค่ะตกหนักที่สุดนะคะอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีที่อำเภอบ้านไร่นั่นเองค่ะส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอด่านช้างค่ะส่วนบริเวณอื่นที่ไม่ได้กล่าวถึงก็ถือว่ามีฝนตกระดับเล็กน้อยนั่นเองค่ะมาดูกันต่อที่อันดับที่สามค่ะมีฝนตกหนักที่ภาคเหนือ ในช่วงเวลาตกหนักสุดคือช่วงบ่ายสามจนถึงสองทุ่มค่ะปริมาณน้ำฝนที่วัดได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดถึงยี่สิบสอง มิลลิเมตร จุดที่มีฝนตกหนักที่สุดมีทั้งหมด หก อำเภอค่ะ และตั้งแต่จังหวัดลำปางค่ะที่อำเภอแม่พริก จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอดอยเต่าค่ะ ส่วนที่จังหวัดตากค่ะที่อำเภอบ้านตาก อำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอเสลี่ยมค่ะ ส่วนพื้นที่อื่นๆในภาคเหนือก็จะมีฝนตกกระจายในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่เช่นกันค่ะ ไปดูกันต่อในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ มีฝนตกหนักทั้งหมด สามสิบสอง อำเภอด้วยกัน และตั้งแต่อันดับที่หนึ่งค่ะ อยู่ที่ภาคอีสาน ช่วงเวลาที่มีฝนตกหนักที่สุดอยู่ที่เที่ยงจนถึงบ่ายสามโมงค่ะ ปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้อยู่ที่ เจ็ดถึงยี่สิบหก มิลลิเมตร จุดที่มีฝนตกหนักสุดมีอยู่ เก้า อำเภอค่ะ และตั้งแต่จังหวัดชัยภูมิที่อำเภอซับใหญ่ อำเภอจตุรัสและอำเภอบำเหน็จนรงค์ค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะมีฝนตกหนักที่สุดนะคะที่อำเภอปากช่อง สุรินทร์มีฝนตกหนักที่สุดที่อำเภอกาบเชิงค่ะ และที่อุบลราชธานีค่ะมีฝนตกหนักที่สุดอยู่ที่อำเภอเดชอุดม อำเภอน้ำขุ่น และอำเภอน้ำยืนค่ะ ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะมีฝนตกหนักที่สุดอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์ค่ะ นอกจากนี้อำเภอใกล้เคียงยังคงมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันค่ะ ไปดูกันต่อที่อันดับที่สองค่ะอยู่ที่ภาคใต้ ภาคตะวันตกและภาคกลาง ช่วงเวลาที่มีฝนตกหนักอยู่ที่ช่วงเวลาบ่ายสองจนถึงหกโมงเย็นค่ะ ปริมาณน้ำฝนที่วัดได้อยู่สูงสุดอยู่ที่ เก้าถึงยี่สิบสาม มิลลิเมตร จุดที่มีฝนตกหนักในอันดับที่สองนี้มีทั้งหมด เก้า อำเภอค่ะ เริ่มจากภาคตะวันตกค่ะ ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หนักสุดที่อำเภอบางสะพานน้อยค่ะ ส่วนที่ราชบุรีค่ะมีฝนตกหนักที่สุดอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งและอำเภอบ้านคา ไปดูต่อที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะมีฝนตกหนักที่สุดอยู่ที่อำเภอหนองหญ้าปล้อง อำเภอจอมบึงและอำเภอโพธารามค่ะ ส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี อำเภอพนมทวน และอำเภอศรีสวัสดิ์ ไปดูต่อที่ภาคกลางค่ะมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะครอบคลุมอยู่หลายจังหวัดเลยทีเดียวค่ะ ได้แก่จังหวัดนครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ นนทบุรี กรุงเทพ ปทุมธานี และพระนครศรีอยุธยาค่ะ และภาคสุดท้ายค่ะที่ภาคใต้ตกหนักสุดค่ะ และตั้งแต่จังหวัดชุมพรค่ะ ตกหนักที่อำเภอประทิว และอำเภอท่าแซะ นอกจากนี้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลาง ในพื้นที่ของจังหวัดระนองด้วยค่ะ ไปดูกันต่อที่อันดับที่สามค่ะ อยู่ที่ภาคเหนือ ช่วงเวลาที่มีฝนตกหนักที่สุดอยู่ที่ช่วงบ่ายสามโมงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ ปริมาณน้ำฝนที่วัดได้สูงสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบเก้า มิลลิเมตร จุดที่มีฝนตกหนักที่สุดมีทั้งหมด สิบสาม อำเภอด้วยกันค่ะ และตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่อำเภอแม่วาง อำเภอแม่แจ่ม และอำเภอจอมทอง และยังคงมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ที่อำเภอเวียงแหง อำเภอเชียงดาว และอำเภอชัยปราการค่ะ ส่วนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะมีฝนตกหนักที่อำเภอทองแสงขาน อำเภอตรอน และอำเภอพิชัยค่ะ ไปดูต่อที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะมีฝนตกหนักในอำเภอเนินมะปรางอำเภอนครไทยและอำเภอวังทองค่ะไปดูกันต่อที่อันดับที่สี่ค่ะอยู่ที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคเหนือค่ะมีฝนตกหนักที่สุดในช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าจนถึง เก้าโมงเช้าปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้อยู่ที่ เก้าถึงสิบแปด มิลลิเมตรค่ะจุดที่มีฝนตกหนักนะคะที่สุดมีอยู่หนึ่งอำเภอด้วยกันนะคะเริ่มที่ภาคกลางหนักสุดนะคะที่จังหวัดชัยนาทที่อำเภอสรรคบุรีค่ะและนอกจากนี้ยังคงมีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะครอบคลุมหลายพื้นที่ในภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะได้แก่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดอ่างทองจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดปทุมธานีจังหวัดนนทบุรีสมุทรปราการกรุงเทพนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราและชลบุรีค่ะและไปดูต่อที่ภาคเหนือนะคะภาคเหนือถือว่าไม่มีจุดใดที่ตกหนักเป็นพิเศษค่ะแต่จะมีตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะที่จังหวัดลำปางที่อำเภอแม่ทะอำเภอสบปราบและอำเภอแม่เมาะค่ะส่วนที่จังหวัดแพร่นะคะมีฝนตกหนักในบริเวณอำเภอลองและอำเภอวังชิ้นค่ะส่วนสุโขทัยค่ะมีฝนตกที่อำเภอทุ่งเสลี่ยงอำเภอสวรรคโลกอำเภอบ้านด่านลานหอยนะคะแล้วก็อำเภอคีรีมาศค่ะพื้นที่อื่นก็มีฝนตกระดับเล็กน้อยถึงปานกลางเหมือนกันนะคะบริเวณที่ไม่ได้กล่าวถึงนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดชื่นชอบคลิปของเรานะคะฝากทุกท่านกดเม้นกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของเรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะอย่าลืมติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตทันเหตุการณ์ที่
จุดจูพยากรณ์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 